ตาร์ทฟังเสียงได้ไหมครับผม ได้กลับบ้านสักคันนะเวฟนี่ชอบเลยผมนะ โอ้ โอ้ โอ้59เลยวะ โอ้ สตาร์ททีเดียวติดด้วย โอ้โห สะเทือนไปทั้งคันเลยวะ แน่น โอ้ท่อแบบเบิกใหม่หรือเปล่านี่ท่อนี่ อันนี้จะเป็นท่อของเฮงสุพรรณหรือเปล่าเนี่ย อันนี้จะเป็นท่อของเฮงสุพรรณนะครับผม โอ้เอางี้สภาพนี้ ผมตีราคาให้เลยดีกว่าผมกล้าตีเนี่ยเพราะว่า นี่แหละผมชอบสะดุดตรงนี้เลยนี่ มีนี่ทีเด็ดเลยถ้าไม่มีนี้นะผมก็อาจจะให้เต็มที่ไม่เกิน 15,000แต่มันมีสติกเกอร์ตัวนี้ไง ผมให้เลยเต็มที่คันนี้ 35,000ครับ ครับแค่มีสติกเกอร์ผมก็ให้ราคาขึ้นแล้วครับผมครับได้ขายเพราะสติกเกอร์ครับผมสรุปขายไหมครับผมซื้อเลย 35,000วันนี้ ขายเนาะเอกสารครบเนาะ อ่ะโอเคสรุปว่าคันนี้จบกันไปที่ 35,000 บาทผมให้เต็มด้วย เพราะว่าชุดสีอะไรก็เนียนนะแต่ว่าไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันมาสะดุดตาตรงนี้แหละผมให้เลย 35,000ก็ว่าคันนี้เราจบกันที่ 35,000 บาทนะครับผมไปโอเคเดี๋ยวเรายกขึ้นรถเลยนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยก่อนจบอ่ะเมื่อกี้ยังไม่จบคลิปเมื่อกี้นะครับผมมี เขาบอกว่าเฮ้ย มาชวนเตะตะกร้อแล้วก็มีไอห่านมี